พระกรรมฐานสมัยแรกนั้น ถือการปฏิบัติหาความรู้ใส่ตนเอง ต่างคนต่างไปหาสถานวิเวกเอาตามใจชอบ หลวงปู่มั่น ท่านให้อุบายแล้วแนะนำแล้ว ท่านก็จากไปหาความรู้แจ้งของท่านด้วย ท่านไปอยู่ทางเหนือในจังหวัดเชียงใหม่ ก็เพราะท่านพยายามปลีกตัวออกจากหมู่คณะ เพราะอะไร ก็เพราะว่าการอยู่หมู่มากมันเป็นเหตุทวงจิตใจให้ถอยจากความเพียร อยู่กันมากๆฟังเทศกันมากๆบางทีเกิดสงสัยไม่หยุด คอยสอบถามอยู่ตลอดเวลา ทำแล้วได้อะไร อะไรคือสมาธิ จิตสงบเป็นอย่างไร สงสัยมากๆอย่างนี้ สมัยนั้นก็มีพระไปถามท่าน หมายถึงหลวงปู่มั่น ท่านก็ดูเอา ท่านว่าขี้สงสัยไปนิพพานไม่ได้ ต้องลงมือปฏิบัติเลย จึงจะรู้จักคำต่างๆเหล่านั้น คนนอนมาก คนพูดมาก คนกินมาก คนสงสัยมาก คนพวกนี้ส่วนมากถูกลากตัวไปกินหมด สึกออกไปหมด ก็เวลานี้ก็ยังมีอยู่ไม่น้อยเลยนะ ใครอยากได้ดี มีดวงตาเห็นธรรม ก็ควรทำภาวนามากๆเป็นความจริงของท่าน ให้ภาวนาพุทโธไปเรื่อยๆยืนเดินนั่งนอน พุทโธตลอดเวลา จิตใจจึงจะรอดพ้นได้ ไม่งั้นเสือเอาไปกินหมด ทุกวันนี้ มันก็กินเราเกือบหมด มันกินตาหูจมูกลิ้นกายใจ เสือตัวนี้ก็คือกิเลส มันดุร้าย มันแข็งแรง ลากชีวิตสัตว์เอาไปกินมานับชาติไม่ได้ คนที่ต่อสู้กับมันได้ก็มีพระพุทธเจ้าเป็นองค์แรก เสือร้ายตัวนี้ มันสู้พุทโธไม่ได้ ก็นั่นแหละ ถ้าใครมีพุทโธอยู่ในจิตใจแล้ว ก็รู้เท่าทันเสือกิเลส ว่ามันจะมาในลักษณะไหน มันเข้ามาทางตา ก็ปิดเสีย เข้ามาทางหู ก็ดับเสีย เข้ามาทางจมูก ก็ปิดมันเสีย เข้ามาทางลิ้น ก็หยุดมันเสีย เข้ามาทางกาย ก็พิจารณาดับมันเสีย เข้ามาทางใจ ก็ให้รู้เท่าทันแล้วปิดทาง ไล่อารมณ์นั้นออกไป นั่นแหละ จะปลอดภัยได้จริงๆ ถ้อยคำธรรมะดังกล่าว เป็นธรรมะที่กลั่นจากประสบการณ์ จากการลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังของสมณะ ผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรมสัมมาปฏิบัติ ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ เป็นศิษย์อาวุโสของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านคือ หลวงปู่อ่อนสาสุกาโร วัดประชาชุมพลพัฒนาราม บ้านหนองใหญ่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่อ่อนสาสุกาโร มีนามเดิมว่าอ่อนสาเมืองศรีจันทร์ เกิดณบ้านโนนทัน ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่สิบกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปีขานวันศุกร์ โยมบิดานามว่านายมาเมืองศรีจันทร์ มารดาชื่อนางโมเมืองศรีจันทร์ ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสิบคน เป็นผู้ชายห้าผู้หญิงห้า หลวงปู่อ่อนสาเป็นคนโต ซึ่งมีน้องต้องคอยดูแลถึงเก้าคน ครอบครัวของท่านเป็นเกษตรกร และท่านเป็นบุตรคนโต จึงมีโอกาสศึกษาเล่าเรียนจนจบชั้นประถมปีที่สี่ จากนั้นก็ต้องออกมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาและดูแลน้องๆ ในฐานะพี่ชายใหญ่ ท่านจึงต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงช่วยครอบครัว ช่วงชีวิตปฐมวัย เป็นช่วงที่ท่านพบกับความเหน็ดเหนื่อย แต่ท่านก็ทนสู้ไม่ย่อท้อ ครั้นกาลเวลาต่อมา เมื่อหลวงปู่อ่อนสาหรือนายอ่อนสาเมืองศรีจันทร์มีอายุได้ยี่สิบเอ็ดปี บิดามารดาได้ตกลงที่จะให้ลูกชายของท่านได้พบพระพุทธศาสนา ด้วยการบวชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชา อย่างน้อยก็ได้ชื่อว่า เป็นผู้มีความสามารถที่กล้าตัดสินใจบวชสืบต่อพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไป ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปีเถาะ หลวงปู่อ่อนสาสุกาโร ก็ได้บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ณพัทธสีมาวัดโยธานิมิตร โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์จูมพันธุโล สมัยที่เป็นพระราชกวีเป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่า สุกาโรภิกขุ หลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์แล้ว หลวงปู่อ่อนสาได้อยู่รับใช้ครูบาอาจารย์เรื่อยมา หลวงปู่อ่อนสาเคยเล่าว่า การบวชนั้น แรกเริ่มเดิมที ก็คิดบวชตามประเพณี บวชให้พ่อให้แม่ และปฏิบัติครูอาจารย์เท่านั้น ถ้าหมดบุญวาสนาก็ว่าจะสึก แต่เมื่อบวชแล้วเข้าอยู่ในสมณเพศ จิตใจของท่านไม่มีวิตกกังวล และมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มทวีมากขึ้น มีความสนใจในหลักธรรมคำสอน ท่านจึงเข้าเรียนปริยัติธรรม และสอบได้นักธรรมเอกในพรรษาที่ห้า ต่อจากนั้น ท่านได้ออกธุดงค์ไปทางอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม เพื่อหาที่สปายะสำหรับบำเพ็ญเพียรภาวนา และโดยบังเอิญท่านได้พบกับท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโน ซึ่งเป็นญาติกันทางฝ่ายโยมารดา และบ้านจันทร์อันเป็นตำบลบ้านเกิดของหลวงปู่นั้น แต่เดิมก็ขึ้นอยู่กับตำบลบ้านตาดนั่นเอง ท่านพระอาจารย์มหาบัวและหลวงปู่อ่อนสา ได้พากันไปภาวนาที่ภูลังกา ซึ่งต่อมา ได้มีโอกาสกราบนมัสการพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ในระหว่างหน้าแล้ง ท่านออกธุดงค์ไปกับท่านอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน และในช่วงฤดูเข้าพรรษา ท่านก็จะจำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ต่อมา หลวงปู่อ่อนสาได้ออกธุดงค์ไปทั่วภาคอีสาน และขึ้นไปทางภาคเหนือถึงจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย หลวงปู่ท่านมีชีวิตในสมณเพศที่เรียบง่าย ไม่สะสม ไม่เรียกร้องหาความสะดวกสบายหรือรบกวนผู้อื่น ท่านชอบแสวงหาความวิเวก และมักจะออกธุดงค์โดยยึดหลักและแนวปฏิปทาของครูอาจารย์เป็นจุดนำ การแสวงหาธรรมะ อันจะเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของหลวงปู่อ่อนสาสุกาโร ยังไม่สิ้นสุดลงเพียงเท่านั้น หลังจากได้ทำความเพียรอยู่ในเขตจังหวัดภาคเหนือพอสมควรแล้ว ท่านก็ได้ย้อนกลับมาทางภาคอีสาน ดินแดนบ้านเกิดเมืองนอนของท่าน ดังที่หลวงปู่อ่อนสาสุกาโร เล่าให้ฟังว่า ตอนขากลับมาทางภาคอีสานนี่ แวะเข้าป่าช้าเรื่อยมา ค่ำลงก็เข้ากลดทำภาวนา ที่ไหนสงบวิเวกดี ไม่มีคนรบกวน ก็อยู่หลายวันหน่อย นานหน่อย ถ้าคนมารบกวนมาก ก็ต้องหลบหายไปเลย เดินธุดงค์มาเรื่อยๆพอมาถึงสกลนคร ก็ได้ข่าวว่าหลวงปู่มั่น ท่านทำภาวนาอยู่ที่กุดบาก เวลานั้นเป็นกิ่งอำเภอ หลวงปู่มั่น ท่านออกพรรษาที่นั่นบนภูพานนั่นแหละ ตอนที่ท่านยังแข็งแรงอยู่นั้น ท่านได้ไปจำพรรษาหลายแห่งเช่น วัดบ้านตาด บ้านดงหม้อทอง บ้านกุดบาก บ้านหนองผือ และที่วัดป่าแก้วชุมพล เมื่อพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ธุดงค์ไปยังวัดถ้ำกลองเพลจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่อ่อนสาก็มีโอกาสติดตามไปด้วย การได้อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ในบางวาระ ทำให้ท่านได้รับการถ่ายทอดข้ออรรถข้อธรรมอันเป็นประโยชน์ต่อการเจริญสัมมาสมาธิเป็นอย่างยิ่ง และมีโอกาสไปพำนักกับพระอาจารย์ใหญ่ที่บ้านหนองผือนาในจังหวัดสกลนครประมาณถึงห้าพรรษา ซึ่งหลวงปู่อ่อนสากล่าวว่า ได้รับธรรมะมากมาย สามารถยกวิถีชีวิตให้บริสุทธิ์ได้ยิ่งขึ้น มีการศึกษาด้านสำรวมระวัง กฎระเบียบการอยู่ในหมู่คณะ โดยเฉพาะการปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ และการรักษากฎข้อบังคับของพระกรรมฐาน ซึ่งจะต้องปฏิบัติในรูปแบบที่ดีงามทุกข้อที่วางไว้